นี่คือ So'lek ไม่ใช่ซกเล็กเผ็ดแซบ So'lek คือชาวนาวีที่เก่งกาจมากที่สุดคนหนึ่ง และเขาจะเป็นพระเอกของ DLC ของเกม Avatar Frontiers of Pandora เรื่องราวของเขาน่าสนใจมาก เพราะ So'lek เคยอยู่เผ่านาวีที่ชื่อตรอง และเผ่าของเขาโดนพวกคนจากบนฟ้ากวาดล้างจนแทบไม่เหลือ คนที่ยังรอดก็ไปอยู่กับเผ่าอื่นหมด แต่ So'lek ก็ยังยืนหยัด เขาฝึกวิชาล่าและการต่อสู้ในป่าหลายปี และสิ่งที่ทำให้เขาพิเศษกว่าชาวนาวีคนอื่นคือ เขาเป็นนาวีที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีของพวก RDA อย่างเชี่ยวชาญมาก ตั้งแต่การสวมเสื้อเกราะ การใช้ปืน พอพวก RDA ยกทัพกลับมาใหม่ พี่ So'lek ของเราก็เลียปากเลยครับ เพราะการชำระแค้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เตรียมสวมบทชาวนาวีที่ร้ายกาจและโหมดมุมมองบุคคลที่ 3 ที่ทุกคนรอคอย ธันวาคมนี้เจอกัน